สรุปตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล The Eagles Crystal Palace เตรียมปฏิเสธข้อเสนอครั้งที่ สี่ จากสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท พร้อมกับโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เพื่อขอซื้อตัวมาร์คเกฮี ประกันหลังทีมชาติอังกฤษ เดลี่เมล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นได้ตัวมานูเอล อูกาเต้กองกลางทีมชาติอุรุกวัย หลังจากนักเตะไร้ชื่อในเกมที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับเลออาฟในเกมลีกเอิงวันศุกร์ที่ผ่านมา ฟาบริซิโอ โรมาโน เจดอน ซานโชปีกชาวอังกฤษ อนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงไม่แน่นอน ล่าสุดไม่มีชื่ออยู่ในทีมพบกับฟูแล่ม โดยคาดว่าผีแดงยังคงรอข้อเสนอที่เหมาะสมในช่วง สอง สัปดาห์สุดท้าย ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์จะปิดลง ฟาบริซิโอ โรมาโน อิปสวิชทาวน์บรรลุข้อตกลงกับนาโปลีในการคว้าตัวเยนส์คายุสเต้ มิดฟิลด์ชาวสวีดิชมาร่วมทัพ โดยคาดว่าค่าตัวประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร หรือราว หกสิบ ล้านบาท และมีเงื่อนไขซื้อขาดที่ราคา สิบสามจุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน Official ท็อตแนมฮอตสเปอร์ประกาศคว้าตัววิลสัน โอโดแบร์ ปีกดาวโรจากเบอร์ลี่ทีมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ โดยนักเตะเซ็นยาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนค่าตัวสื่อคาดว่าสเปอร์ยอมจ่ายเงิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ส่วนเสริมตามเงื่อนไขผลงาน ความสำเร็จอีก ห้า ล้านปอนด์หรือราว สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท และมีส่วนแบ่งจากการขายครั้งต่อไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ Official เซาแธมป์ตันแถลงการสัญญาคว้าตัวเคเมรอนอาร์เชอร์กองหน้าในวัย ยี่สิบสอง ปี มาจากสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าด้วยราคา สิบห้า ล้านปอนด์หรือราว เจ็ดร้อยห้า ล้านบาท โดยนักเตะสัญญาถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด Official สโมสรสตาร์บุกแห่งลีกเอิงฝรั่งเศส แถลงการเปิดตัวดิเอโกโมเลล่าปีกหนุ่มจากสิงห์ตัวน้ำเงินครามเชลซี มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้ว โดยนักเตะจะได้สวมเสื้อแข่งเบอร์ เจ็ด และสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า Official ม้าขาวอิปสวิชทาวน์จัดการเปิดตัวคาวินฟิลิปส์กองกลางชาวอังกฤษอย่างเป็นทางการแล้ว หลังยืมมาจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสัญญาจนจบซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า พร้อมจะได้สวมเสื้อเบอร์ แปด Official ชาลส์เซโกจูเนียร์กองหน้าดาวรุ่งเลือดผู้ดีของอาร์เซนอลสลัดน้ำหมึกสัญญายาวกับไอ้ปืนใหญ่จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด และนักเตะถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวให้กับชูสบิวรี่ทาวน์ เอฟ ซี หนึ่งซีซั่น Official โจบเบลลิงแฮมน้องชายของจูดเบลลิงแฮมตกลงขยายสัญญาฉบับใหม่กับซันเดอร์แลนด์เรียบร้อยแล้ว โดยนักเตะจะอยู่กับทีมจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด โดยในช่วงซัมเมอร์นี้คริสตัลพาเลสและเบรนท์ฟอร์ดพยายามจะคว้าตัวไปร่วมทีม แต่สุดท้ายนักเตะเลือกจะอยู่กับทัพแมวดำ Official เดอะเชลลี่บอลมัดคว้าตัวเอวานินซอนมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตด้วยราคา สี่สิบเจ็ด ล้านยูโร หรือราว หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยนักเตะสลัดน้ำหมึกสัญญายาวกับสโมสร Official เคนานยิลดิสกองกลางดาวรุ่งทีมชาติตุรกีเซ็นสัญญาใหม่กับเจ้ามาลายูเวนตุสเรียบร้อยแล้ว โดยนักเตะจะได้ลดแล่นกับต้นสังกัด จนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมจะได้สวมเสื้อเบอร์สิบ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม